สวัสดีค่ะ นี่เป็นแหวนพญานาคนะคะ ให้ดูของจริงเลย ซึ่งปีนี้มาแรงมากค่ะพญานาค ขนาดหมอลักษณ์ฟันธงยังต้องบอกเลยค่ะ ว่าปีนี้ต้องบูชาพญานาค นี่ค่ะของจริง อันนี้จะเป็นเนื้อเขาเรียกว่าชุบเงินแท้นะคะ สวยงามมาก ใส่แล้วก็คือจะขยายได้อะค่ะ ทุกนิ้วอะนะคะ สามารถขยายได้ตามท้องแหวนเขาจะทำไว้เพื่อขยายได้อะค่ะ พลอยแดงฝังที่ตาของพญานาคอะนะคะ เป็นศาสตร์แห่งมนตรามาจากทางฝั่งโขง ซึ่งคนนิยมมากค่ะ ปล่อยให้เช่าบูชาทุกวันเลยค่ะ ส่วนวงนี้สวยงามมาก อันนี้จะเป็นเนื้อเงินแท้